สระน้ำค่ะ สวยๆเลย แดดดีมากค่ะ โรงแรมที่พักค่ะ โน่นถ่ายให้ดูสูงไหมสูงไหม ป้าไก่อยู่นู่นชั้น8เลยค่ะ สูงสุดเลยนู่น นู่น สูง สูงไปอีก สูงไปอีกนู่นค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลฝรั่ง Good, good. เนาะ <laughs> นี่มา buy anything. If they make door go on each other to be nice and we snip. See? What he say?
Oh. Many